วันนี้เราก็ เจียวกระเทียมก่อน ขั้นแรก กระเทียมเจียวหมด กระทะตั้งไว้แล้ว ตำเสร็จเรียบร้อย น้ำมันก็ร้อนพอดี โอ้ ตาย ตายแล้วโทรศัพท์ร่วง เออ มันคือหล่นได้วะคือสะกิดนิดเดียวเอง นี่เราก็เจียวเทียมให้หอม เจียวไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวเจียวไว้ใส่ ต้มจืด อืม ก้างไหน นี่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  ก้างไหนที่มันแข็งๆอ่ะเอาออกเนี่ย อืม ครับ นี่แข็ง เปลือกกระเทียมแข็งอ่ะ ก็ถิ่มเด้อ แต่ขณะอื่นแข็งอ่ะจะปล่อยพลาดนะเสียดายที่หลังนะ จะบอกให้ เราก็ผัดไปเรื่อยๆคั่วไปเรื่อยๆ ภาษาอีสานคือโคเล่โคเล่ไป ให้มันเริ่มเหลืองพอเด้อแยกมันเหลืองถ้าเริ่มเหลืองอ่ะพอปิดไฟปั๊บโลด ถ้ามันเหลืองแล้วมันสิกลายเป็นไหม้อืมตอนไหนมันยังก็เนกลงไป แค่นี้แหละ กระเทียมเจียวหอมๆ ถ้าผู้ใดมีหมูสามชั้นใส่แฮ่งจะดีหอม อันนี้บ่มีบ่ได้ไปตลาดนะทำนี่ก็พอแล้ว อ่าปิดไฟแล้วก็พักไว้ อืม นี่เลยครับแล้วก็ได้แล้วน้ำกระเทียมเจียว เหลืองๆหอมๆ เดี๋ยวต่อไปคือต้มน้ำซุป ต่อไปก็คือ รอน้ำเดือดนะครับเด้อรอลวกเส้นเห็นไหมเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ เส้นเล็ก รอน้ำเดือดแป๊บ ลูกชิ้นก็บ่มีดอกหมูวานนี่แหละที่กินเหลือนี่แหละ เอาใส่ตู้เย็นไว้อยู่ บ่เสีย จั่งใดก็กินได้คือเก่า อ้าวน้ำเริ่มเดือดแล้วจัดไป อีกจักหน่อยกันเพื่อบ่อิ่มอ่ะ นี่แหละ อิ่มแท้ ทำเองกินเองอร่อยเอง โอเค ใครชอบแข็งก็ ปิดไฟเร็วใครชอบนิ่มๆก็ปล่อยสักนิด ขั้นตอนต่อมาลวกเส้นเสร็จแล้ว ถ้าเราขายของถ้าเขาซื้อใส่ถุงเขายังไม่ได้กินเราต้องใส่นี่กระเทียมดอง ไม่ใช่กระเทียมดองกระเทียมเจียวโอ๊ยบอกผิดเว้ย นี่แล้วก็โคเลโคเล <laughs> นี่ เส้นมันสิบ่ติดกันผู้ใดขายก๋วยเตี๋ยวเบิ่งไว้เด้อไปกินก๋วยเตี๋ยวหลายร้านแล้ว โอ้ยมาฮอดเส้นแข็งเกเรอยู่ แต่มันอั่นบ่พากันศึกษาบ่รู้สูตรเรื่องสูเอ้ย ที่บอกเขาก็ย้านเขาจะขาย นี่ไผมักกระเทียมเจียวหลายๆก็ใส่ ไผมักน้ำมันกระเทียมเจียว ใส่ไปไป เออนี่ล่ะเส้นมันสิบ่ติดกัน อยู่ได้หมดมื้อบ่ติดกันเส้นนั่นน่ะ เห็นบ่เนี่ยขนาดออกมาจากเตาใหม่ๆยังเริ่มติดแล้วคันบ่ใส่น้ำมันน่ะติดแข็งเกเร นั่นแหละ มันเป็นสูตร ของเรา สูตรไม่ลับนะสูตรเปิดเผย ต่อไปคือผัก นี่แหละผักมื้อวาน ใส่ตู้เย็นไว้ สภาพยังคือเก่าแจ่ม บอกแล้วว่าซื้อทีเดียวคุ้มดีก็ไปซื้อเขาโอ้ย จานละหกสิบบาท อันนี้กินคุ้มๆเนี่ยคุ้มๆ อืม หมูก็อุ่นใส่เรียบร้อย ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วมื้อนี้ เรียบร้อยก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหมู น้ำซุปเรียบร้อย ผักเรียบร้อย รอจัด